นี่นะครับ เป็นเสาตอม่อนะครับ หรือว่าเศษซากของความอัปยศของโครงการโฮปเวลล์นะครับ ผ่านมาตั้ง 30 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ยังมีแต่เสานะครับ แล้วก็ไม่มีทางที่จะได้เป็นไปได้แล้วนะครับ เพราะตอนนี้ก็ก่อสร้างทางยกระดับ รถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็รถไฟทางไกลก็ใช้ทางยกระดับหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเหลือไว้เป็นอนุสรณ์ให้ดูนะครับว่า โครงการนะครับที่ไม่มีอยู่จริงนะครับ มีแต่เสานะครับ ตั้งไว้ให้ดูเป็นอนุสรณ์ ข้างล่างนี่ก็เป็นทางรถไฟนะครับ สายเหนือสายอีสานนะครับ ก็จะใช้เส้นทางนี้ แต่ตอนนี้ก็คือวิ่งแต่รถน้ำมันนะครับ รถสินค้า ขนาบข้างด้วยถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ นี่ก็เสาตอม่อของโฮปเวลล์ก็เรียกว่าทำให้โครงการต่างๆของการรถไฟนะครับ เสียหายไปหมดนะครับ สถานีรถไฟบางซื่อนะครับ สามเสน ดอนเมืองนะครับ บางเขนเนี่ยรื้อทิ้งหมดเลยนะครับ เพื่อรองรับโครงการของโฮปเวลล์นะครับ ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ